ช่วงนี้ไม่ชอบเดินห้างค่ะทุกคนแอร์มันเย็นเดินแต่วัดกับตลาดค่ะคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูวัดอันสวยงามนะคะ ชื่อว่าวัดป่าภูก้อนค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองอุดรอีกที่หนึ่งวัดป่าภูก้อนนี้จะอยู่อำเภอนายูงค่ะห่างจากตัวเมืองอุดรก็ไกลน่าดู เราขับรถไปกัน2 ชั่วโมงครึ่งค่ะจากอุดรไป วันนี้เปลี่ยนโชเฟอร์ค่ะป้าน้อยมาขับรถให้นั่ง แต่ก่อนจะถึงวัดป่าภูก้อนค่ะ ทุกคนเราได้แวะวัดป่านาคำน้อย ซึ่งเป็นทางผ่าน เราก็เลยแวะไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล วัดป่านาคำน้อยนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นวัดป่าสายหลวงตามหาบัวค่ะ แล้วก็ตอนนี้เจ้าอาวาสก็เป็นหลวงตาอินนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่หวานได้มากราบวัดนี้ ซึ่งชื่อเสียงหลวงตาอินถวายก็เป็นที่กล่าวขานเหมือนกันค่ะ เชื่อว่าลูกศิษย์หลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะมีโอกาสได้มากราบ แต่หวานมาวันนี้ มาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ยังไม่เคยมีบุญได้กราบหลวงตาอินเลย แต่แค่ได้มากราบพระพุทธรูปในวัดก็เป็นบุญแล้วค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศในวัดเงียบสงบมากเลยค่ะ ร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นด้วยนะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ ๆ ค่ะ ที่วัดแห่งนี้เวลามีบุญมีงานนะคะ คนจะมากันเยอะมากเลยค่ะ อย่างกฐินปีนี้ยอดกฐินก็ตั้ง 36 ล้านนะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้าวัดค่ะ เขาจะทำเป็นที่ให้คนมานั่งไว้รอตักบาตรทุกเช้า กราบพระพุทธรูปที่วัดป่านาคำน้อยเสร็จเราก็เดินทางกันต่อค่ะ เราจะไปที่วัดป่าภูก้อนกันนะคะ ดูทิวทัศน์ข้างทางทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ วัดป่าภูก้อนนี่สร้างเสร็จตั้งหลายปีแล้วนะคะ ทุกคนแต่หวานเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ มันก็จะขึ้นไปบนเขาหน่อย แต่เราจะเป็นที่จอดรถข้างล่างนะคะ แล้วเขาก็จะมีรถกระบะพาขึ้นไปค่ะ ค่าบริการก็คนละ 30 บาท ก็ถือว่าปลอดภัยดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคนขับเขาก็จะได้รู้ทาง เราก็จอดรถไว้ข้างล่างกัน แต่ทางขึ้นก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ทุกคนถนนขึ้นกว้างมากเลยค่ะ นั่งปิกอัพขึ้นไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงข้างบนแล้วค่ะ แต่ทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อยสุภาพเรียบร้อยนะคะ พอขึ้นมาถึงนี่หายร้อนหายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน เรามาวันนี้โชคดีค่ะ แดดไม่จัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาชมวิวทิวทัศน์รอบๆวัดนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ หลังจากที่เรากราบพระขอพรกันเสร็จเราก็เดินชมบรรยากาศรอบๆวัดค่ะ น่าภูมิใจแทนคนอุดรนะคะ ทุกคนที่มีวัดสวยๆเด่นๆอย่างนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว วันที่หวานมาก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มหนึ่งค่ะ เห็นพูดภาษาฝรั่งเศสกัน หวานยังนึกเลยค่ะ ขนาดตัวเองเป็นคนอุดรแท้ๆยังเพิ่งเคยมาครั้งแรก นี่เขาเป็นคนฝรั่งเศสเขายังรู้จักมาเที่ยววัด วัดนี้สวยมากแล้วก็น่าถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ ทุกคนมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นต้นไม้เขียวขจี หวานเคยเห็นวิดีโอที่เขาใช้โดรนถ่ายมุมสูงนะคะ ทุกคนยิ่งสวยมากเลยค่ะ เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยค่ะ กดคำว่าวัดป่าภูก้อน วันที่เราไปแดดไม่จ้าค่ะ ท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อย แต่ก็ถือว่าโชคดีค่ะ อากาศไม่ร้อนมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนผังชี้ให้ดูวัดดังๆ หรือว่าสถานที่ใกล้เคียงค่ะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว หน้านี้แหละค่ะ เป็นหน้าที่น่าเที่ยวอีสานมากที่สุด เพราะว่าอากาศไม่ได้แห้งแล้ง ดูต้นไม้ก็จะเขียวขจีไปหมด หวานเคยพาลูกๆมาเที่ยวตอนเดือนมีนาเมษาเข้าใจคำว่าร้อนตับแตกเลยค่ะ เด็กๆนี่พาไปไหนนี่ร้องไห้เลยค่ะ ความที่เขาร้อนจัด หลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จเราก็เดินทางกลับกันค่ะ แต่ในระหว่างทางที่เรากลับบ้านก็จะมีชาวบ้านค่ะเขาขายเครื่องจักสาน หวานก็เลยแวะซื้อกะจะเอามาแต่งบ้านที่อุดรค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เปลอันใหญ่ๆที่หวานซื้อมาวันนี้ วันนี้มันมีแค่อันเดียวค่ะ หวานก็เลยสั่งเขาทำให้อีก 5 อันค่ะ กะจะเอามาแต่งสวนที่บ้านทุกคนว่าสวยไหมคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ